นะทุกคนนะ อ่ะแป๊บนึงเมื่อกี้คุณซีกระซิบคุณอยากพูดไหมเดี๋ยวผมยื่นไมค์ให้ขำๆงานนี้ขอขำๆอย่าซีเรียสเมื่อกี้คุณซีคุณพูดอะไรนะครับ
เดี๋ยวเจอ zeenet ครับ
ไม่แพ้กัน ไม่แพ้ผมก็ได้นะ ชื่อใครอยู่หน้าตอบไม่ถูกกันนะ อ่ะ ไดโนเสาร์
วันนี้พี่ซีบอก zeenet พี่เนทว่าอร่อยไหมคะโอ้ยวันนี้พี่ซีก็มาบอกเนทนะ บอกว่ามีคนชงเจมนิวอีกแล้วอย่างนี้ ได้สิ ถ้าเจมนิวก็ต้องเป็น zeenet นั่นแหละครับทุกคน ตัดพ้อน้อยใจสุด ไม่ได้ตัดพ้อครับผม ก็แค่พูดความจริงอะน้องชูชู เดี๋ยวชิม zeenet ไป เดี๋ยวลืมเจมนิวเลยนะครับทุกคน
คือเอาตรงๆสองคนนี้คือเฮ้ยจริงๆเราไปวาดรูปด้วยกันไหมแบบไหน
ใช่นี่ก็บอกเจมอยู่ว่าก็ขอบคุณมากสรพที่วาดรูปซนให้ในจีครับผมก็ขอบคุณมาก
แต่ผม เออ เอาตรงๆคือเราอะวาดรูปไม่คือในตัวคนอะเน็ตอะ
อะไรฮะ
รบกวนให้พี่เขาแบบช่วยวาดให้ตัวคนนะเพราะคือเน็ตอะวาดรูปไม่เป็นขนาดนั้นเน็ตก็ให้เขาวาดให้แต่ลืมบอกแบบรายละเอียด
อ่าฮะ
ปรากฏว่าเป็น บางคนคิดแบบผมยาวคนนึงผมสั้นคนนึงก็เลย ก็ตามนั้นเฮ้ยแต่บรรยากาศดีมากพี่เดี๋ยวไว้ไปด้วยกันใช่แต่ไปนี่คือแบบ
คล้ายอยู่คล้ายอยู่ บรรยากาศดีเพราะว่าคนที่ไปด้วยหรือเปล่า
ก็เหมือนพี่อะพี่ว่าไงอะ
ก็เดี๋ยวถ้าไปด้วยกันแบบสี่คนเนี้ยบรรยากาศมันก็จะยิ่งดี
จริงผมพูดเลย
ก็ไม่ชวนแต่แรกแต่ก็ไม่ว่า
ไม่ก็คือขอไปสองคนก่อน
เขาไปสองคน
ใช่ไม่ไปดูทำเลไม่ไปดูทำเล
อ๋อเข้าใจ มันเขาเรียกว่าครั้งแรกที่เราไปด้วยกันมันต้องแบบว่าไปสองคนก่อน
เฮ้ย
นั่งก่อน
คืออยากจะบอกว่า
ครับผม
เน็ตเจมอ่ะ
ครับ
เป็นน้องที่สนิทมากๆนะครับผม
อ้าวสนิทเหรอ
ที่เคยบอกเฮ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ยผมสนิทครับผมสนิท เอ๊ะ
ไม่ดูไงว่ายุงกัดหรือเปล่า
โอ้ดูของแหลมนะอะไรเงี้ยสนิทครับติดการ
ยุงกัดหรือเปล่า สนิทกัน
พี่ซีก็เป็นพี่
คือผมจะบอกว่าที่มาที่เขาบอกว่าไม่สนิทก็คือ ผมไปเม้นเน็ตไปบอกว่าเราสนิทกันได้หรอ
ใช่
เราก็คุยกันเล่นๆขำๆ
ใช่ครับขำ
แต่เราก็ไม่สนิทกันนะ
ก็ใช่ไม่ขำด้วยนะพี่จริง
อันนี้ที่เห็นในไลน์เนี่ยคือแบบแกล้งสนิทกันดู
แบบ
ใช่ใช่ใช่
ต้องเปิด
แล้วคุณสองคนสนิทกันไหมครับ
เดี๋ยวรอเขาเผลอก่อน
หมายถึงรอน้องเขาเผลอ รอเขาเผลอก่อน
สรพอยู่ไหน
เหมือนเด็กน้อยปะคนนี้เหมือนเด็กน้อยปะ
เด็กน้อยอยากกลับบ้านแล้ว
อยากกลับบ้าน
เด็กน้อยอยากกลับไปนอนครับ
ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับ เข้าใจไหมนิว
เข้าใจครับ
เข้าใจ ครับ ส่วน
ว่าจะชื่อ โอ้ยเดี๋ยว
นิวบ๊ายบายก่อน
อ้าวไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย
บอกฝันดีก่อนแล้ว
ครับฝันดีนะครับทุกคนนอนหลับฝันดีฝันดี
เซ็กซี่จังเลยครับวันนี้
ส่องกระจกเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะโอเคป่ะแล้วเดี๋ยวกูอ่ะมารอเช็คฟูตอนคืนเข้าใจป่ะ
ไหวไหม ทำได้อยู่แล้ว อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว ไปไหน น้องง่วงแล้วผมก็ง่วงผมไม่เอาแล้วเฮ้ยผมไม่ก่อนลูก เย็นทำก่อนทำก่อน โอ้ยน้องไม่ไหวอ่ะ
เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้น้องๆทำการรีวิวนะฮะให้น้องๆทำการรีวิว
เปิดเล็ก
แต่ว่า ทุกคนต้องเห็นมุมภาพตรงเนี้ย ปาร์คทำได้ไง สายตา ไม่คุณเป็นซี ปาร์คเป็นซี เป็นซีไง